หนูทำเหรอคะลูก น้ำเจย น้ำเจย ตกลงน้ำเจยทำใช่ไหมคะ น้ำเจย โอ้ น้ำเจยนี่เองเอาทิชชู่มาเล่น แม่ก็ว่าพี่สโนไปสิ สรุปแล้วน้ำเจยใช่ไหมคะ เดือนนึงเนี่ยใช้ทิชชู่เท่าไหร่คะ พี่เบนเทนช่วย พี่เบนเทนช่วยนะคะ เดี๋ยวตีคู่เลยค่ะ ตีคู่ ช่วยกันลูก ช่วยกัน ช่วยกัน เออ แม่จับตัวได้แล้ว แม่จับตัวได้แล้ว พี่โนหอบทำไมคะพี่โน ที่แท้น้ำเจยนี่เอง แม่ก็นึกว่าพี่สโน พี่ป๊อปปี้ โอ้ เข้าใจผิดพี่ป๊อปปี้มาตั้งนาน โอ้ พี่ป๊อปปี้ แม่ขอโทษนะที่เข้าใจป๊อปปี้ผิดมาตั้งนาน ป๊อปปี้ไม่ดื้อเลยเนาะ โอ้